ตกใจทั้งรายการ มดดำคชาภา ตกใจ ลีน่าจังเปิดข้อมูล อ้างพี่สะใภ้พิงกี้ไม่ให้ยุ่งประกันตัว หลังจากมดดำคชาภาให้ลีน่าจังมาร่วมเป็นพิธีกรรายการแฉตามคำเรียกร้องของแฟนๆรายการ ล่าสุดวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรายการแฉ ลีน่าจังได้ออกมาเผยข้อมูลถึงบุคคลที่ชื่อว่า ฟ้าหรือฟาร่า ซึ่งเป็นคนที่พาอภิรักษ์ตั้งแต่เป็นชาวเขาไปทำศัลยกรรม ซึ่งล่าสุดฟาร่าได้แจ้งความจับอภิรักษ์ที่ ดี เอส ไอ ว่าอภิรักษ์ปลอมเอกสาร โดยเอาชื่อของฟาร่าไปเป็นกรรมการบริษัทโดยไม่แจ้งเขาก่อน ฟาร่าได้ไปเยี่ยมคนในคุกมาสองปี ล่าสุดคนที่ไปเยี่ยมพิงกี้ในคุก บอกพี่สะใภ้พิงกี้ว่าจะหาทนายให้ แต่กลับบอกว่าไม่ต้อง ปล่อยให้เขาอยู่ในนั้นน่ะดีแล้ว เขาบอกพี่สะใภ้จะฮุบสมบัติพิงกี้ทั้งหมด โดยข้อมูลดังกล่าวทำเอามดดำและพิธีกรร่วมรายการตกใจ พร้อมถามกันใหญ่ว่าเรื่องจริงหรือไม่ ซึ่งต่อมามดดำก็ถามแม่ลีน่าจังว่าใครเป็นคนบอก ซึ่งลีน่าจังก็เล่าต่อว่าฟาร่าไปเยี่ยมในคุก ฟาร่ารู้ทุกอย่าง เพราะเขาเคยทำงานกับอภิรักษ์ จะเอาคนเข้าไปช่วยพิงกี้ เขาก็บอกว่าไม่ต้องมายุ่ง ให้เขาอยู่ในคุกน่ะดีแล้ว พี่สะใภ้มีรถเบนซ์คันใหญ่ เป็นเมียพี่ชายพิงกี้อีกคน คนนี้ไม่ได้อยู่ในคุกนะ พิงกี้มีพี่ชายทั้งหมดสองคน คนหนึ่งอยู่ในคุก อีกคนหนึ่งไม่ได้ทำอะไร แต่เมียเป็นคนเจ้ากี้เจ้าการ ลีน่าจังยังบอกต่อว่าพิงกี้เป็นคนฉลาดนะ เขาบอกเฉพาะแม่กับพี่ชายที่รู้ ถ้าพิงกี้ไม่รู้ พิงกี้ก็จะต้องออกมา และถ้าศาลเมตตาให้โอกาส ตั้งทนายให้พิงกี้ออกมาดำเนินการข้างนอก พี่สะใภ้ไม่ยอมให้ทำ จะฮุบสมบัติ อย่างน้อยก็ควรแต่งตั้งทนาย ให้ทนายมาดำเนินการข้างนอก ให้ไปคัดเอกสารจากกรมพัฒนาธุรกิจ ว่าชื่อที่เป็นกรรมการบริษัทที่เขาแอบอ้าง โดยการขโมยลายเซ็น ก็มอบให้ทนายไปแจ้งความดำเนินคดีกับอภิรักษ์ไป อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ